ก็สวัสดีครับวันนี้ครับเราอยู่กันในช่อง redmidday วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนเหมือนเดิมนะครับ ครับปืนวันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือ AS VAL นะครับ อ่านไม่ออกเลยอ่านเป็นตัวหนังสือแทนได้เลย เอาจริงๆผมก็อ่านไม่ออกแหละ เป็นปืนที่พาผมขึ้น rank Grandmaster ได้เลยนะครับเนี่ย ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะไปลองในเกมนะครับ ตอนนี้ปืนผมอยู่ระดับ Diamond เอง ก็ เดี๋ยวไป ลุยกันเลยดีกว่าครับไปแมตช์เกมที่หนึ่งครับ เริ่มได้ เจอห้องแล้วครับ ในที่สุดก็เจอ กว่าจะเจอนี่หายากมากเลยนะเนี่ย โอเค ตรงนี้มาตรงนี้อีกแหละ เดี๋ยวเร่ง speed เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็กลับมากันแล้วนะครับ ถือมีดวิ่งไปก่อนเลยครับ ชักปืน ยิง ปิ้ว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  first blood หนึ่งทีครับ double kill เอามีดไปฟัน โอ้เพื่อนลาดอีก กะจะเอามีดฟันเท่ๆสักหน่อย ยิงยิง ถือมีดหลบ ในบ้านอ้อลืมบอกไปครับปืนนี้ยิงทะลุได้นะ ไม่เหมือนปืนที่แล้วที่ผมรีวิว PDW57 นะครับ มันจะยิงทะลุไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เจาะก่อนนะครับ ผมใส่ reload เร็ว เดี๋ยวผมอธิบายท้ายคลิปอีกทีแล้วกันครับ ว่าผมใส่อะไร ยิงไปอีกหนึ่ง เก็บไปสอง ถือมีดวิ่งต่อไปกระสุนเหลือหนึ่งนัด ยิงเตะกระสุนหมดใช้มีดเข้าไปฟัน จังหวะนี้ครับ ฟันไปแล้วครับหนึ่งที reload กระสุนรอ มีศัตรูอยู่ข้างๆ ปล่อยตัวช็อตออกไป วิ่งตามไป แล้วก็ไม่เจอคน ลงมาเจอคนโดนเพื่อนรัดไปหนึ่งที วิ่งไปต่อครับ เดินออกมาไม่เจอคนเจอคนอยู่ไกลๆแล้วก็ยิงระยะไกล ปืนนี้เป็นปืน AR นะครับ reload กัน แล้วก็ยิงยิงแล้วก็เจอหนึ่งคนแล้วก็ฆ่าแล้วก็ reload ใช้ skill ครับ โอเคเลือดเพิ่ม50ไป swarm มา skill ที่ผมจะจัดจะเป็น skill สำหรับ support นะครับ ไม่มีคนแล้วเพื่อนตายแน่เนี่ย เอออย่างน้อยผมก็ได้ kill ฟรี ยิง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  double kill ไปหนึ่งทียิงทะลุด้วย บึมโอเค โอเค reload ต่อโผล่มาสวัสดีครับ ยิงไปอีกหนึ่งที How are you ไม่มีเลยอะโอ้อันนี้เป็นโหมด deathmatch อีกแหละ เพื่อนเหรอเมื่อกี้ ผมตาลายมากเลยตอนนี้ เจอคนอีกหนึ่งคิวครับ reload กระสุนก่อน คน ยิงถือมีดหลบ ตัวช็อกมาแล้วกำลังจะวางเลยชนะพอดี เดี๋ยวไปอีกเกมเลยละกันครับ ครับด่านที่2นะครับเราก็มากันแล้วนะครับ โอเคไปลุยกันต่อเลยนะครับ รอบ2เริ่ม อันนี้คือเริ่มทันทีนะผมไม่ได้ตัดต่อออก <laughs> โหมาไม่เจอคน ไม่เจอคนเลยสักคน คนอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วสวัสดีครับ How are you นี่ ยิงแบบมะเร็งทำภารกิจด้วยไปในตัว มาข้างหลังเจอคนหนึ่งคนกาดกระสุนไปเกือบหมดแม็กก็ไม่โดนแต่ก็ได้คิว reload กัน โอ้ยคนอีกโอ้ยขอ reload ไม่ได้เลยเหรอ reload แหละมีคนจากข้างหลังเอายิง โอเค ปีนป่าย ควงมีดเล่นไปหนึ่งทีครับ เจอคนยิงอีคิวเข้าไปบ้านเจอหนึ่งคนยิงรัวๆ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  reload ก่อนได้คิวแล้วเมื่อกี้ เจอคน headshot ไปหนึ่งที วิ่งออกมากลับเข้าไป วิ่งออกมาอีกรอบแล้วก็อยู่ๆก็ warp มาเฉยเลย งานนี้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ๊ะเจอคนเจอคน ค้าง โอเคผมรู้แล้วทำไม โอเคเพื่อนช่วยไว้ทัน อย่า warp อีกนะไม่เอาแล้ว เน็ตผมหายเอา ออกมาตรงนี้ ไม่เจอคนถือมีดวิ่งต่อไป ไม่เจอคนเลย บอกตามตรงผมไม่ได้เล่นด่านนี้มานานแล้ว ในแรงรู้สึกจะไม่มีด่านนี้แล้วครับ นี่ headshot นี่ช่วยเพื่อนละ support loading รู้สึกเท่จังเวลาควงมีด ทางนี้ไม่มีคนเลยอะ reload ก่อน คนจ๋าออกมาหน่อยจ้าเจอคนแล้วครับจังหวะนี้กลาดกระสุนไปหนึ่งที หลบแล้วก็ reload กระสุน และเมื่อผมเห็นตรงโค้งๆนี้ผมก็รู้สึกคุ้นๆกับ EP ที่แล้ว มันสไลด์ขึ้นได้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยว ลองดูดิ พลาดไปหนึ่งทีครับ โอเคช่างมันเถอะแกล้งทำเป็นไม่พลาดต่อไปแล้วก็ยิงแล้วก็ไปโดนเลย แล้วก็เจอคนนี่บังอาจ reload นี่บึ้มอีกรอบ EMP ผมตกใจสับสนกับเพื่อนกับศัตรูนี้ วิ่งต่อไป กลับมาถือสวามคิวขอบคุณ ชนะแล้วเดี๋ยวไปต่อกันตาสุดท้ายแล้วผมก็จะสรุป มาครับมาตาสุดท้ายแล้วครับมาที่ด่านคิวเฮานะครับ ด่านสำหรับ sniper เลยแต่ EP นี้ผมไม่เล่น sniper ไง ก็เลยช่างเลย โอเควิ่งลงมายังพีแมทอยู่คราวนี้ผมจะไม่ข้าม ก็เหมือนเดิมปืนเดิมเซตเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ควงมีดเล่นต่อโอเคมาแล้วพุ่งไป ขอ first blood หน่อย first blood first blood ไม่ได้ first blood ช่างเถอะได้ double kill reload ก่อนถือมีดควงไป มาอีกรอบขอแก้มือหน่อยท่าน มายิงอมตะผมเกลียดอมตะ หายอมตะแล้วเข้าไปฟาด คุณก็ด้วยเอ้ย มาใหม่มาใหม่ ขอแก้แค้นคุณใช่ไหมคุณใช่ไหมอย่างน้อยก็ได้ assist แล้วกัน คน เอาดิ มีดใหม่เท่มากเลย ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าได้จากไหนก็เล่น rank ถึง Master V นะครับก็แจกฟรีไปรับกันได้นะ หมดเขตวันที่10วันที่1เดือน11ผมไม่รู้ลงคลิปตอนไหน ยิงรัวๆยิงรัวๆ reload ก่อน
Friendly Shock RC is coming.
ไปแล้วไปแล้ว ช็อตหนึ่งทีนี่ยิงยิงยิง โอนกาดกระสุนใส่นี่ก็เลยโอเคช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน นี่บวกเลือด50ไป ได้ assist ด้วยเจอคนขอจัดการนี้ก่อนตัวอื่นค่อยว่ากันตัวอื่นค่อยว่ากันหลบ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  เจอคนอีกแล้ว ยิง โอ้กระสุนหมด ใจเย็น ข้างบนเต็มเลย ข้างบนยิงง่ายนะถ้ามันไม่ย่อหรืออยู่ไกลไป เด็กนี่ ทันด้วย หลบก่อนแป๊บนึงเพื่อนตายสองคน นี่สวามเรียบร้อย เดี๋ยวหายกันแน่เลย นี่ มาดิ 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 โอ้ยอีกตัว ไม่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 โอเค <laughs> โดน swarm kill ผม ครับเมื่อกี้เราก็ได้ swarm kill ไปแล้วหนึ่งที แล้วเราก็อีกหนึ่งที ได้อีกหนึ่งทีครับ โอ้บอกเลย swarm kill เป็นอะไรที่โกงระเบิดโลบโอ้ทันทันทัน โอเคตรงนี้ นี่ขอใช้มีดหน่อยแม่นมาก เฮ้ย อยู่ข้างบน ยิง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  โดนลาด โอ้ งั้นเดี๋ยวเราไปสรุปปืนกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็สำหรับปืนนี้นะครับ จะว่าไงดีอ่ะ มันเป็นปืนที่ยิงรัวมากสำหรับในโหมด AR นะ ในหมวดหมู่ AR แล้วก็ ของแต่งก็ พานท้ายใช้ YKM Combat Stock นะครับ perk ใช้ Long Shoot Laser ใช้ OW Laser อะไรสักอย่างครับ แล้วก็ผม magazine ผมใช้ rate อะไรสักอย่างครับ ในคลิปน่าจะเห็นนะ อันนี้คือใครจะใช้อะไรก็ได้นะครับ แต่เนี้ย มันจะมี 3 อันคือ Fast Reload Reload เร็วขึ้น แล้วไอ้อันอ้วนอ้วนๆอันหลังเมื่อกี้คือทำให้เรายิงเป็น mini sniper เลย ครับ แค่นี้แล้วครับ เหมือนเดิมก็กลาปิดคลิป อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ bye bye ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ครับ